สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมอัด Suzuki Shop นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ก็คือช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ ก็เลยมาอัดคลิปส่งมอบรถนะครับ ที่ผมได้ถ่าย footage ไว้หลายๆอันนะครับ ก็เพิ่งได้มาไล่อัดเพิ่มแล้วก็ไล่ลงใน YouTube ไปนะครับผม คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันยอดนิยมนะครับ ที่เป็นการแต่งแบบสีครีมหรือว่าสีเบจนะครับที่ที่เราเรียกกันนะครับ คันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไปเลย ครับผมในส่วนของคันนี้นะครับผมก็จะเป็นการแต่งแบบเหมือนคล้ายๆกับของเอ่อน้องคุณสรันยูนะฮะ ที่ชลบุรีเนาะอันนี้น้องออยก็ดูคลิปมาจากใน YouTube ของผมนะครับ แต่ว่าคันนั้นอ่ะของของ คุณสรันนะครับผม ก็คือตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแม็กนะครับ แต่ว่าคันนี้น้องออยเขาอยากได้แม็กเนาะแม็กสิบเจ็ดนะครับของ Lenso Project D นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดูเต็มซุ้มเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ ตรงนี้สติกเกอร์ก็จะเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะฮะ มือเปิดประตูสีดำกระจกมองข้างสีดำนะครับ นี่น้องออยเขาก็อยากได้นะครับ เป็นรุ่น New Swift จี แอล นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีล่าสุดปีปัจจุบันนี้เลยเนาะ นี่ครับ ก็จะแต่งแบบ ดูดีเลยนะครับ เต็มๆเลยนะครับผม นี่ครับผมดูด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาครับ สปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบแนบแบบนี้เนาะ รับกับชุดแต่งชุดมินิชุดนี้นะฮะ เข้ากับแม็กมากๆครับ ตัดกันมากเลยนะครับคันนี้ ครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ มีตัวเซ็นเซอร์หลังมีอะไรอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับผม โอเค ข้างล่างก็จะเป็นท่อแบบนี้นะฮะ เป็นข้อของท่อหล่อของชุดแต่งนะครับผม เป็นแบบโครเมียมนะฮะ ตัดกันนะครับผม ตัวนี้ยางก็จะใส่เป็นตัวยาง สองศูนย์ห้าสี่ห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม Lenso Project D นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ หล่อๆเต็มๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาชมด้านในดีกว่า ด้านในนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเบาะหนังแล้วนะครับ น้องออยเลือกเป็นเบาะหนังสีดำด้ายดำนะครับ เพื่อที่จะให้กลืนกับตัว ตัวรถเดิมนะครับ มีหน้าจอนะครับ ในการแถมให้ในเซตนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start แล้วนะครับ ก็คือรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Air Auto Push Start นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เบาะ หนังสีดำด้ายดำนะฮะ ก็จะกลมกลืนกับข้างในนะครับผม ก็จะเข้ากันมากๆเลยนะครับ ส่วนของหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอ Android เนาะ ตรงนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้นะฮะ ในตัวจอตัวนี้นะครับ เอาละครับผมคันนี้เป็นยังไงบ้างครับคันนี้เป็นรถของน้องออยนะครับผมลูกค้าจากลาดกระบังนะครับน้องออยก็คือติดติดค้ำนะฮะติดแบ็คลิสต์นะครับค้ำรถให้กับคนอื่นมาก่อนนะครับผมแต่ว่ามานะครับทำไฟแนนซ์นะฮะกับผมเนาะแล้วก็ให้ผมช่วยดันเคสช่วยปั้นเคสให้นะครับคือน้องออยซื้อคนเดียวเลยนะครับไม่ค้ำเลยคันนี้นะฮะได้รถสวยๆแต่งเต็มๆแบบนี้ไปใช้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดนะครับให้นะว่าดาวหนึ่งแสนนะครับผ่อนที่เท่าไหร่นะครับผมใส่ไว้ให้ในด้านล่างนี้เนาะบางคลิปแต่ละคลิปก็อาจจะไม่เท่ากันเนาะถึงแม้ว่าดาวแสนเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยแต่ละแต่ละสินเชื่อแต่ละไฟแนนซ์นะครับแล้วก็จำนวนงวดในการผ่อนนะครับแล้วก็เนื้อหาลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างถ้าสนใจนะครับก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะในคลิปนี้แหละยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ